นมัสการค่ะพระ
นมัสการค่ะพระ
นมัสการค่ะ
อาจารย์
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 เจริญพรเนาะเจริญพรทีมงานพี่บุญพารวยเนาะ
ค่
ค่ะ
เอามื้อนี้พี่บุญคือบ่มานำ
ะ
เพิ่น
เราไปไส
ไปซื้อของให้ช่างค่ะอาจารย์
เพิ่น เพิ่นย้านนำเรือนเพิ่นอยากออกพรรษาเพิ่นสิขึ้นเรือน
โอ้ออกพรรษาติ
เพิ่นย้านมันบ่แล้ว
ค่ะ
โอ้สิได้หามื้อให้เพิ่นอยู่นั่นเนาะ
ค่ะ
เบิ่งมื้อดีๆ
เอ้าขึ้นเรือนก็ได้หามื้อพู้นบ่อาจารย์
โอ้ก็หามื้อแล้วเนาะ
เอาจั่งใดค่อยว่าจั่งซั้น
เอ้าถูกเดือนนี้เราสิตีอิหยังตีกะละมังรึตีชามก็ว่าไป
ค่ะ
อ๋อ
เอาย่างอ้อมเรือน
อ่า
แม่น
มันมีบอกเลยแม่นบ่
ตีโลดเลย
ค่ะ
เพราะว่าอยู่พู้นว่าสิขึ้นขึ้นเอาโลดแหม
เพิ่นก็โทรมันก็สิ้นเดือนพู้นเนาะ
เดือนเพ็ญเดือน
ฮะ
บ่หามื้อเดะอยู่บ้าน
สิบสองแล้ว
เดือนพฤศจิกา
อยู่กรุงเทพน่ะ
อยู่ซั่วสิได้หามื้อหาวันก็บ่ได้ขึ้นจักเที่ยแหล้วเรือน
ได้ขืน หาแต่พี่ละไป
อ๋อค่ะ
มันมีวันฟูพร้อมเด้
อ๋อค่ะ
วันใดวันธงชัยปีนี้
ค่ะ
อ่า
ว่าไป
วันฟูวันโจมจั่งซี้บ่
อ๋อ
แม่นวันฟูวันจมเราต้องเบิ่งพร้อมเด้
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เบิ่งตำราพร้อมบ่เด้ต้องเช็กเบิ่งดีๆ
บัดนี้ส่วนมากเพิ่นขึ้นวันอิหยังแหน่อาจารย์ มันมีวันหยังแหน่เว้าสู่ฟังซุก่อนแหน่
บ่ฮ้อยให้ไปเบิ่งตำราซะก่อน
โอ้ บ่
เออวันวันกาลกิณีเราก็บ่ขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เรือนแต่ละหลังนี่เราสิขึ้นนี่ผู้นี้ผู้ใดเป็นเจ้าของเรือนเราก็
ค่ะ
ผู้เจ้าของเรือนนี่เกิดวันหยัง
ผลที่
จั่งซี้เดะ
อื
ผู้เป็นบ้านเลข
ม
ต้องใส่เสื้อสีหยังขึ้นเรือนพร้อมบ่เดะ
ที่บ่ อ๋อโอ้
คนน่ะ
แน่
หลายอย่างตัวนี้เนาะ
สมมุติว่าเอาจั่งซี้เนาะเว้าเป็นภาษาบ้านเราผัวกับเมียสิเอาผู้ใดซั้นเป็นเจ้าบ้านคันสิขึ้นพร้อมกันสิว่าจั่งใดซั้นใส่เสื้อสองสีบ่
ฮ้วยก็ ก็ผัวกับเมียบ่
แม่นตั่วก็เอ้า
ผัวกับเมียก็ก็ต้องเอาผู้เจ้าของล่ะครับย่างก่อน
เอาก็เอาสามีเนาะอาจารย์เนาะ
สิเอาไผเป็นเจ้าของบัด
เจ้าเมียหรือเอาผัวก็ได้จั่งซี้นะ
เออ เป็นเจ้าบ้าน
อ๋
บ้าน
เจ้า
อ
แล้ว
บ้านเจ้าบ้านนี่นะไม่เพราะว่าในทะเบียนบ้านสิมีเจ้าบ้านผู้เดียวเดะเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
หั้นตั่ว
บัดนี้บ้านบ่ได้ทะเบียนจั่งใดสิรู้จักว่าสิเอาผู้ใดเป็นอาจารย์
เอ้า
โอ้ยขึ้นทะเบียนปานนั้นก็สิบ่มีอยู่
บ่ได้อั่น บ่ได้อั่นบ่ได้
นี่ค่ะ
มีตั่วมีบ้านเลข
ต้องไปขอ
มันต้องต้อง
ที่น่ะ
ก่อน
ขอน้ำขอไฟ
เฮ็ด
มันก็ต้องเฮ็ดขอบ้านเลขที่ค่ะ
เฮ็ดบ้านแล้ว
บ่
จ้า
โอ
มันต้องขอ้บ้านเลขที่ซะก่อนเดะ ก่อนสิได้น้ำได้ไฟ
ตกลงเฮามาหยังนี่เฮามาเว้าเรื่องบ้านแม่นบ่นี่
โอ้ยเรามาเอาเลขนี่นี่
เอ้า
บ่
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าก็เว้าก็ถามเนาะว่า
แต่ว่า
เอ้าหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดบ้านเดะ
คือว่าล่ะเพิ่นเขาเจ้าอยู่กรุงเทพจั่งซี้นะกรุงเทพมันง่ายเดะ
ค่ะ แม่นค่ะ
มันเตรียมพร้อมทุกอย่างเลย
บางคนหนูเห็นขึ้นในพรรษาตอนนี้ก็มีเลยค่ะอาจารย์
นั่นเดะ
โอ้พรรษาเขาเจ้าบ่ค่อยขึ้นนั่นเนาะ
ค่ะ นี่เนาะอยู่กรุงเทพ
โอ๊ยเขาเจ้าแต่งงานในพรรษาเดะทาง ทางกรุงเทพ
บ่
อา
ค่ะบ่คือบ้านเรา
บ้านเราคันอั่น แต่งงานออกพรรษา บ่บ่พาพรรษา
บ่ได้แหล้ว
อยู่ในกรุงเทพนี่เขาเจ้า
อืม
แต่งในพรรษาผวนมันก็หลุดเท่านั้นแหละ
แต่งงาน
หือ
แต่งในพรรษาผวนก็หลุดเท่านั้นแหล้วซั้นเนาะ
แม่นเพิ่นบ่อันนี้
แม่นบ่
เพิ่นบ่ถือทางเพิ่นเนาะ
บ่ถือ
ทางพู้นเพิ่นบ่ถือ
เขาเจ้าบ่
อีสานบ้าน
แม่น
เพิ่นอ่า
เราเพิ่นก็ถืออยู่เดะเนาะ
ทาง
แม่น
เพิ่นถือ
ทางพู้นคันเข้าพรรษาเตรียมแล้วสิแต่งงานสินู่นสินี่
เตรียมสิแต่งงานโลดเดะทางพู้นน่ะ
ขึ้นบ้านใหม่ไปจั่งซั้นสร้างเป็น
อือขึ้นบ้านใหม่แต่งงานอิหยังในวัน
โบราณเรานี่เราก็ยังถือครองอยู่ฮีตสิบสองคองสิบสี่แม่นบ่
อ่
คือเพิ่
ค่ะ
า
นเว้าหั้นล่ะ
อืม
เดือนอ้ายเดือนอี้เพิ่นก็ยังว่าน่ะ
เรียน
แม่น
เรียนขี้เรียนคู่นั่นว่าเจ้าว่า
เดือน แม่น
เดือนอ้าย เดือนยี่ เดือนพี่
นะ
เดือนน้องจั่งซี้
แม่น
อ่า
เดือนอาเดือน นุ่งว่า
ประเพณีบ่คือกันกับบ้านเราเนาะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
พระอาจารย์เทศน์ระบบ8อรหันต์น่ะ
อีสาน
อ่า8อรหันต์นี่เฮ็ดแล้ว
อืม
เฮ็ดแล้ว
เห็นแล้ว
เฮ็ดแล้วเรียบร้อย
งวดงวดว่างหนึ่งนี่
เฮ็ดแล้ว
ชุดแปดอรหันต์เข้าบ่ค่ะ
เข้าอยู่จ้า
เข้าเด้เนาะ
ขอหนึ่งเก่าเนาะ
เข้า 19นี่ล่ะ
เขานึกเก่าเด้แต่ว่าเลขมันออกเก้าหนึ่ง
อ๋อเข้าหนึ่งเก้า
เลขออก 91ถือว่าบ่เข้าดอก
อ๋อ เข้าแล้วเนาะค่ะพระ
บ่
เขา
อาจารย์ค่ะ
เขาทั่ว
ต้องอาจารย์อาจารย์เน้นให้ว่าแม่นคุณบอก
บ่
ค่ะ
หนึ่งเก้านะ
อ่า
เขา
บ่บ่เป็น
เน้น
ตัวเน้น
ตัวเน้น
พร้อมบ่อืม
อืม ค่ะนี่เหรอค่ะ
งวดนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะ
เห็นแล้วเนาะอาจารย์
ใช่ล่ะ DNA คันว่าถือก็เอามาให้เบิ่งแหน่
ก็ เฮ็ดไว้หลายมื้อแล้ว แต่ว่าก็ส่องอยู่บ่เห็นผู้ใดมาจักเทื่อ
บ่ได้เอามาดิ บ่ได้เอาดีบ่ได้เอาเอ็นเอ็นเอเก่ามามีแต่อันใหม่
เดี๋ยวตัดแปะค่ะสมมุติอยู่เฮียน
แต่อันใหม่ก็หลายเพราะแฮงมันใกล้สิโค้งสุดท้ายแล้ว
เพราะว่าเฮามาหาอาจารย์อาจารย์บ่ทันได้ว่างเนาะตอนนั้น
อ่า
จ้ะ
ค่ะ อาจารย์ว่ามาเลยเด้อหนูพร้อมพร้อมแล้วค่ะ
มาจอบสามเที่ยแล้วนี่หมู่เรา
บอกเลยหวะ
ค่ะ
ฮ้วย อันให้บอกเลยหวะ
บอกเลยหนูเตรียมจดแล้วเด้
งง งง บ่ฮ้วยจดแล้วก็เอาเอาเอา
จดแล้วเราก็อย่าเพิ่งโซ่หั่นตั่ว
บ่ให้บอกทีละโตบ่
ค่ะ
ที่
บ่ต้องบอกดีกว่าดอกมั้งเอาปี้เอาปี้ไปจดเอาดิเอาเอาเอา
เอาปีเนาะอาจารย์เนาะค่ะ เอาปีเนาะ
พี่ไปเจอหรอบ่
เอาเอาปี้เอา
เอาสันขอเวลาจดแป๊บหนึ่งเด้อ
เอาลาจดเด้อค่ะให้
จ้าจ้า อ่าเอาส่งไปทาง LINE ให้เด้อล่ะ
ค่ะ
อืม
คุยกับอาจารย์ท่าเด้อเดี๋ยวหนูสิจด
อืม
FC ก็ถามมาหลายมือแล้วปานใดสิไปตาม แนวทางเอ่อตัวเลขชุดแปดอรหันต์ของพระอาจารย์วัดป่าช้าว่าซั่น
อืม
FC ก็จกซองหลายมือจอบหลายมือแล้วบ่เห็นลงคลิปจักเทื่อทีมงานบุญพารวยพระ
ทั้ง
แม่นค่ะ
อาจารย์ไปอยู่ไสบ่ลงคลิปให้จักเทื่อ
เออทั้งอาจารย์ก็จอบอยู่คือกันคือบ่เห็นมาจักเทื่อ
อัน
F F ที่ว่าปกติต้องมีสี่หาคลิปเราอะค่ะ
FC ถามอยู่ดิ ถามอันปะกุลนำโชคว่า มีเบอร์พระอาจารย์มาปะปะกุลบ่ได้เอาเบอร์จักเที่ย
อืม จ้ะ
บ่ได้เอาเบอร์พระอาจารย์จักเที่ย
มีค่ะหนูจำได้เบิดเลยค่ะเพื่อน
บ่จำได้บ่เดี๋ยวสิถามมันใจบุญก็ได้ซั่น
เลขบัญชีก็จำได้ค่ะ
เออบ่เออ เออได้ได้ได้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นถามมาอยู่
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าสามสามสี่หกเก้าเก้าจำได้เบิด
เออ เออ
จ้ะ
เออ
เป็น ID LINE นำบอกเพิ่น
จ้ะ
อ๋อบ่ค่ะอ๋อค่ะเออเดี๋ยวสิเขียนแปลให้เด้อค่ะ
จ้ะ
เด้อ
ผู้ใดจดท่านก็จดเอาโลดเอา
จ้ะ
อ่า
บอกค่ะแม่
บอกเบอร์เอาประกุลบอก
ค่ะ
อืม
ทางช่องประกุลได้ค่ะ
ฮะ
เบอร์ป้าคุณบ่
เบอร์อาจารย์ค่ะ
เบอร์อาจารย์
จ้ะ
เบอร์หยังเกาะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสาม
เก้าสามสาม
จ้ะ46 ก็
สี่หกเก้าเก้า
สี่หกเก้าเก้าเด้อค่ะ เด้อเบอร์อาจารย์
เป็น ID LINE นำบอกเพิ่นนำแหน่
เป็น ID LINE นำค่ะอ๋อค่ะ
จ้ะ
เป็น ID ได้นำเด้อค่ะ เด้อติ้งติ้งขึ้นรถเหรอ
จ้ะติ้งกันเลย
อ่า อืมคันกดเพิ่นก็สิติ้งติ้งขึ้นรถอ่ะ อ่า
ค่ะ
จำเราผู้ใดอยากได้ก็
แต่ว่าเลขอันนั้นก็เฮ็ดไว้แล้วเฮ็ดไว้หลายมื้อแล้วก็
เอ้า อืมโอ้บ่
อืม
ก็เหลียวเบิ่งอยู่บ่มีผู้ใดสอดมาจักเทื่อเขา
เอ้า
โอ้ยของหนี
เจ้าคือบ่มาเนาะ
ฝนมันตกน้ำค่ะอาจารย์
ของลักหนี
บ่
ช่วงนี้
ย่ามมากอะลักหนีพระอาจารย์ลักหนี
แม่นบ่
ว่าได้พร้อมกันเตียงกันอยู่ค่ะ
อืม
เตียงกันอยู่
ก็ว่ามื้อวันนี้เขาเจ้าบ่มาบ่น้อเป็นจั่งใดน้อคือบ่เห็นส่องแล้วส่องอีกอยู่ว่าซั่น
แล้วบ่น้อแล้วบ่น้อกระเบื้องติ
แล้วบ่น้อศาลาเรานี่แล้วบ่น้อเพิ่นสิได้อยู่ได้เซาบ่น้อ
แล้วผู้เพิ่นใจบุญสุนทานเพิ่นก็หลายกระเบื้องน่ะค่ะ
อืม จะทันกฐินบ่นะ
เออ
อยากให้ทันกฐินแหน่
สิให้ทานกฐินก่อนบ่ค่ะ
คันทันกฐินนี่คือว่าจะถวายตอนกฐินเลยจั่งซี้นะ
อ๋อแม่นๆเนาะมัน
จ้ะ
แล้วกับ FC ก็สิได้มานั่งเนาะคนคนมาหลายมันบ่มีหม้องพักหม้องอันนี้
จ้า ก็แจ้งไปทางนี้ล่ะคัน แล้วทันกฐินเนาะก็
เออผู้เพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นก็สิมานอนพี้
ก็เรียนเชิญเนาะสุผู้สุคนเนาะ FC เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้มาตุ้มมาหุ้มกันเนาะ
อ่า
อืม
ผู้เพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นก็สิมานอนพี้ล่ะ
จ้ะ ก็มานอนพี้ก็ได้ เพราะว่าศาลาเราก็กว้างอยู่ดอก
เว้าแรงบ่ได้เดะ
เป็นหยัง
เจ๊แต๋วมันแท้เดะเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่
สามีเพิ่นว่าอุดรเราเป็นยังไง ว่าซั้น
จ้ะ
อุดรเราเป็นยังไงว่าซั้น
จ้ะ ให้เพิ่นค้าขายดีๆเนาะเจ๊แต๋วก็ได้
ค่ะ โอ๊ยเพิ่น
ให้ธุรกิจเพิ่นเจริญรุ่งเรืองเนาะ
ใจบุญสุนทานตั่ว
บ่ว่าแต่เจ๊แต๋วดอกทุกคนที่เป็นที่เป็น FC นะ
ทุกคนทุกคนที่มา ค่ะ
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 เฮ็ดหยังก็ขอให้เจริญทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ในหน้าที่การงาน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าผู้ใดยังบ่มีงานก็ขอให้มีงานซะ
จ้า
ค่ะ
อ่าผู้ใดสุขภาพบ่ดีก็ขอให้แข็งแรง
โอ้สาธุ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
สาธุ
สา
จ้ะ
นี่อาจารย์หนูขอขันนะคะ
ธุ
จ้ะ
อันขุนแผนกับ
ยังตั่ว
สวัสดิการยังบ่ค่ะ
ยังยังยัง
ยังอยู่เนาะ
ยัง
อันอัน อันอัน
เพราะว่าเอ่อเอาไป
อันอันจิตจรวดบ่ สาริกาติดจรวดบ่รึหยัง
เอาไปเมื่อนั้นว่าอาจารย์สิบชุดมันเบิดแล้วค่ะ
ลุ แม่ เบิดแล้วหวะ
เบิดแล้ว
ฮ้วย
อืม
นำอาจารย์พอยังบ่
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
FC ถามอยู่
อันพวกนวดพวกอิหยังก็ยัง
คัน ยังจ้ะ
อ๋อค่ะ
ลืม เขาโทรมาอยู่ ว่าอิหยังก็รักย่อมว่าซั่น
FC ก็ว่าแม่จะว่าเขาอะไร
ค่ะ
โอ้บ่แม่นอะมีคนโทรมานะเออเขาเขาก็
รักย่อม
มีคนโทรมาว่าอั่น
ว่า
รักย่อมบ่
รักย่อมบ่
เออรักย่อมเฮาว่าโอ้ยมีหยังแน่น้อ
หนูก็จำบ่ได้อิหยังรักย่อม
บัดนี้อยู่อุกอังน่ะเด้คงเนาะ
อืม
อีหยังแน่เฮ้ยอยู่บ่ว่าเท่าใดว่าซั่น
บ่คล่อง บ่คล่องคือบุญพารวยเดะ
จ้ะ
เออ
ค่ะ
เรื่องหมู่นี้
จ้ะ
อืม
ก็ยังว่า
รักย่อมก็ยังอยู่บ่ค่ะอาจารย์
รักย่อมก็ยังอ่าปลัดขิกติดจรวดรวยติดจรวดก็ยัง
อา
แล้วก็ขุนแผนก็ยัง
อา
ค่ะ
แล้วก็นางกวักนี่ก็ยัง
งานนวดก็ยังอา
สาลิกาก็ยัง นวดก็ยัง
หนูก็เลยว่าอย่าเพิ่งโอน
ค่ะ
เครือเขาลง
นวดนวดมี
เด้อแม่
ก็ยัง
จักอย่างพระอาจารย์
นวดนี่มีอยู่สี่อย่าง
มีสี่อย่าง
มีอิหยังแหน่ล่ะเว้าสู่ฟังแหน่บัดนี้
ให้เว้าสู่ฟังอยู่หว่า
ก็ให้เว้าตัวเนาะมื้อนั้นเขาถามว่าอิหยังน่ะอิหยังนะอันว่าอันเป็นอิหยังก็เป็นใบไม้แหมอันอันแอดว่าซั่น
เว้าตัวเพิ่นอยากได้อยู่เพิ่นฟังอยู่นี่ บ่อัน
บัวบางใบ
แม่นหยังน่ะบัดนี้เออได้ยินแต่เพิ่นว่าบัวบางใบมันเป็นจังใด
บัวบางใบ
เป็นใบไม้
ล่ะว่าซั่นโอ้ยจักแล้วว่าซั่นดอกว่าน่ะ
เออ
เขาถามเอาโทรมาอีหลียายอ้อจนบ่ว่านำ
เนี่ย อืม
ป้าอ้อพาโชคน่ะ
มีหยังค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูสิจดบอก
เขามี
FC อันอัน
อืม
อ่า
นวดนี่มีบัวบางใบบ่ค่ะ
มีบัวบางใบ
ค่ะ
มีสาลิกา นวดสาลิกา
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
นาง
อันไหนสันกูรักกูหลงน่ะบ่แม่นเขารักเขาหลงกูเดะ
อ่า บัวบางใบ
บัวบางใบบ่
บัวบางใบ
จ้ะ
โอ้
อ๋อ
สิแม่นอันนี้ล่ะซั่นเขาถามอันเป็นใบไม้เห็นแม่แอดว่าซั่นแม่น
สาริกา
สาลิกา
นางกวักบ่ค่ะ
อืม
นางกวัก
อาจารย์
อืม
ยังอีกอันหนึ่ง
เอาส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะเนาะ
สามอย่างนะคะ
สามอย่างก็พอแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวสิขอถาม
อ่าพระพุทธ
ห้าแถว
อาจารย์
พระธรรม
ก็บ่มี
ห้าแถว
ห้าแถว
ลาบา
ห้าแถวก็มี
ห้าแถวเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเพิ่นบอกอันนี้แล้วก่อนเดี๋ยวสิขอถามจักหน่อย
ห้าแถว
ค่ะ FC มันถามมาว่าเพิ่นสิเปิดร้านขายของแหมอาจารย์
บ่
กับอันหนึ่งลมเพิ่นว่าเพิ่นอันอิหยังเกาะแก้ลมเพลมพัดมันอิหยังแหน่
แก้ลมเพลม
มีบ่
แนวแก้ลมเพลมพัดแม่นบ่มีมีมี
ค่ะ นั่นล่ะเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่เพิ่นเบิ่งคลิปนี้เพิ่นอาจสิ
ซุมนี้แก้ลมเพ
หาเพิ่นเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ลมพัดนี่หนึ่งก็คือพวกเบี้ยแก้
โหเบี้ยแก้
อืม
เราต้องพกอยู่ตลอดเดะแต่ว่าเบี้ยแก้เราเบิดแล้วบ่เบิดแล้วมั้งเบิดแล้วนะเนาะ
เบิดแล้วค่ะอาจารย์
น่ะ
เบิดแล้ว
หมดแล้วก็บ่ได้หั้นตั่วแต่ว่าคนถามหลาย
ยังบ่อยู่นี่
เบิดแล้ว
อีหลีนั่นล่ะ อั่น ลมเพลมพัดก็ได้ เพราะว่า
หรือว่าลมเพลมพัดอ่าก็มีเบี้ยแก้หรือว่าเราเฮ็ดตะกรุดไปให้ก็ได้
คือว่าอยู่ในพิธีอาจารย์ยังบ่ทันค่ะต้องรอออกพรรษาพุ่นบ่
ต้องรอออกพรรษาก่อน
อืมรอออกพรรษา
อืม รอออกพรรษาก่อนเนาะ
ก็สิกฐินพู้นตั่ว
ค่ะ
คันว่าจั่งซั้น
คันว่าเปิดร้านนี่ก็ให้แจ้งมาทางอ่าเซียนน้อยเนาะเซียนน้อยพารวยว่าสิเปิดร้านมื้อใดก็เดี๋ยวสิหามื้อให้
ค่ะ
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 อาคันเปิดบ่ถูกมื้อนี่ก็เปิดร้านใหญ่อยู่บ่เพิ่นเฮ็ดธุรกิจใหญ่บ่
จักเพิ่นเฮ็ดธุรกิจหยังเพิ่นหาว่าเพิ่นสิขายของเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
อืม
บ่ได้คั่วตั๊กแตนขายดอกเนาะ
จั่งว่า
อุ้ยหัวหัวตั๊กแตนก็ขายดีเด้อ
ถามอาจารย์ให้แหน่เด้อคันได้ไปอย่าลืมว่าซั่น
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
บ่มีโชคมีลาภจักเทื่อแล้วก็อยากให้คนรักคนหอมเพิ่นว่าจั่งซั้นื
อ ม
สิบูชาหยังดีกับอาจารย์ถามให้แหน่เด้อว่าซั้น
จ้ะอยากให้คนรักคนหอมก็มันก็มีหลายอย่างเนาะจั่งเช่นนวดก็แม่น หรือว่าเอ่อสาลิกาก็แม่น
ค่ะ
อ่าบ่ว่าสิเป็นสาลิกาแล้วก็นวดแล้วก็ปริทิตปลัดขิกติด
ปลัดคิด
รวยติดจรวด
รวยจิตติดจรวด
ค่ะ ก็ได้คือกันเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ คันมักเสี่ยงโชคก็ขุนแผน
โจรสิโดน ต้องได้เขียนไว้
อืม อืมเครือเขาหลงไปจั่งซี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม มีหยังอีกบ่บัดนี้
รักโยมรักโยม
หมดแล้วค่ะ
รักยมบ่
อืม
เออรักยมก็ดีเดะ
ก็ยังมีอยู่บ่
มีอยู่
เก็บไว้ให้ FC ของไอ้เจ้อุ๊พาเฮงแหน่เด้อ
จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นว่าสิไปแจกงานกฐินหั้นเดะ
อืม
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 ก็เลยว่าสิ้นเดือนเด้อยังพอเหลือบ่ มื้อเช้าเพิ่นโทรมาว่าเออมันคือมันหมดแล้วก็บ่จักดอกก็เลยว่าจั่งซี้รักโยมน่ะ
อ่า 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 อ่า
เดี๋ยวสิไปถามให้ดอกมื้อนี้ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้ขอเบิกก็อาจารย์ไปนำนะคะ
จ้ะก็เบิก
อ่าบัดนี้โชว์แปดอรหันต์ได้เลยบ่นี่ค่ะ
อ่าเอาเอา
สิบเอ็ดนาทีแล้วเด้
เขียนแล้วเหรอบ่
เขียนแล้วแล้วหวะ
อ่า
โอ้
สิบเอ็ดแล้ว
อ่าเขียนแล้วก็ให้
สิบสองแล้ว
ญาติโยมเพิ่นเนาะ
อืม
ให้เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นนำให้พิจารณาแต่ว่าอั่นให้เน้นเลยบ่
เห็น
โอ้ยอย่าฟ้าวเน้นเถอะ
เน้น
เนาะให้ให้ไปนอนฝันซะก่อนน่ะเนาะ
อาจารย์
ทาทาทามือเดียวกัน
จ้ะ
มือเดียวเน้นมือเดียวกัน
แล้วแต่อาจารย์ตั่ว
ให้ FC เสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะ
อืม นี่
เอาคักๆซะก่อนค่อยเน้นเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
แม่น
อ๋อมาแล้ว
งวดว่างหั้นมันเข้าอยู่ข้างหลังนี่เนาะแม่นบ่
ค่ะเป็นชุดแปดอรหันต์ของพระอาจารย์วัดป่าช้าเนาะค่ะ
เข้าแถวนี้
ชุดแปดอรหันต์ของพระอาจารย์งวดวันที่สิบหกกันยาหกหกค่ะ มีศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้าติดศูนย์ตัวนี้ค่ะ
จ้ะ
สี่แปดเก้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองค่ะ แล้ววันนี้มื้อนี้พระอาจารย์สิเน้นให้อยู่บ่ค่ะ
ให้ให้ไปพันซะก่อนบ่ได้บ่
บ่
อ๋อ
ฝันเบิ่งเนาะว่าสิเน้น
ค่ะ
แต่ว่า
ตัวใด
ของสุดท้าย
อั่นแต่ว่าก็มีเลขในใจอยู่ดอก
อ๋อค่ะ
จ้ะ
เก็บไว้ซะก่อนว่าซั้น
เก็บไว้ซะก่อน
เอา
เนาะ
ค่ะ
เอาไว้ซะก่อน
หรือว่าให้ FC เพิ่นไปเบิ่งแล้วก็เทื่อตัวใดเพิ่นมักให้เพิ่นไปหยิบจับลอตเตอรี่
ค่ะ
ช่วยรัฐบาลเราดีกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นไงพอมีเวลาอยู่ดอก
จ้ะ
งามงามงวดนี้
ยัง
คันแปดคู่นี่ก็บ่หลายดอกเนาะแปดคู่เนาะ
บ่หลายดอก
บ่หลายดอก
แต่ว่าบ่ต้องกลับเด้อบอกเพิ่นนำแหน่
ไม่ต้องกลับ
ฝากบอก
บ่ต้องกลับแม่นบ่
แม่นบอกเพิ่นบ่ต้องกลับเลย
เพิ่นว่าบ่ต้องแต่ว่าส่วนมากมันมาบนเนาะค่ะอาจารย์
อืม จ้ะ
ส่วนมาก
มาบน แต่ว่าคันมาล่างก็ถือว่าเป็นกำไรเราซะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
เป็นกำไรแหล้วมาล่าง
จ้ะ
เข้าบนเข้าล่างเทิงสอง
เอา
จ้ะ
อันแฮ่งดีตั่ว
จ้ะ
ค่ะสรุปแล้ว อ่า ชุดชุดโตเน้นโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ชุดแปดอรหันต์กะรออีกจักจักมือค่ะพระอาจารย์
อ่าเอามื้อเดียวกันเลยมื้ออิหยังเกาะมื้อห่อข้าวบ่
สิบห้าค่ะ สิบสี่เป็นวันพระ
เนาะ
มื้ออื่นเนี่ย
หึ
มื้ออื่นรึมื้อรื้อ
มื้อวันสิบสาม
มื้อสิบ
อ๋อวันที่สิบห้าเนาะค่ะอาจารย์เป็นโค้ง
อีกสองมื้อ
จ้ะ
สุดท้ายพอดี
เอาเป็นว่าวันที่สิบห้าเนาะ
สิบห้าสิบ
ค่ะ
จั่งพ้อกันเด้อ
ห้าซะโค้งสุดท้าย
ค่ะ
บ่ให้เหลียวเบิ่งอยู่สิบ่เห็นมา <laughs> กันบ่มาก็พากันวงเอาโลดเด้อบัดนี้นะ
ทางนี้ก็จอบคือกันเด้อ
อืม
ค่ะ
มามื้อนั้นอาจารย์บ่
ค่ะ
จ้ะ
อยู่
อืม
ว่าไปนั่งเอาเลขว่าซั้น
จ้ะ
ค่ะ
โอ้ก็ไปจั่งซี้ล่ะก็เพื่อ FC เรานี่ล่ะ
ค่ะ
จักมันคันผิดคันถูกก็ก็อย่าว่ากันเนาะเพิ่นให้มาจั่งซี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราก็พิจารณาอีกทีหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
เอาด้วยความแบบว่าเจ้าของมักก็คันเจ้าของมักแล้วเจ้าของก็ใส่โลดจั่งซี้นะ
ค่ะคันมักตัวใดเจ้
อือ อือมักตัวใดก็จัดโลดบ่
ค่ะ
ค่ะ
มักเราก็คือคือออกก็ได้บ่เป็นหยัง
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะฝากไปทาง FC ฝากบอกเพิ่นนำแหน่เด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ่พากันเว้าบอกเพิ่นนำแหน่
ค่ะ
บอก
ค่ะ
รึบอกแล้วบ่เนี่ย
ตั่วบอก
บอกแล้ว
บอกแล้ว
บอก
บอกแล้วมาถามย้ำอีก
อาจารย์บอกแล้ว
เออ
ซื่อซื่อเดะเดี๋ยวนี้
โอ้
อ๋อวันนี้
อา
จ้ะๆ
เราก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ตั่วเนาะค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะสาธุ
อาสิ ค่
ค่ะสา
ส
ะสา
ธุค่
าธุ
ธุสาธุ
ะ
สาธุ
ค่ะ
อืม